เช้าที่สดใสกับจุดพักใจในเวลา2โมงฮ่าฮ่าฮ่าคนดูผมบอกเลยว่าเวลานี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะยังไม่ได้เจอพวกนักเรียนนะครับผมแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เจอเด็กนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นแบบคนโตอะไรอย่างนั้นนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเอาให้ถึงสัก24ไลค์นะคนดูนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับคุณผู้ชม
พี่เหมือน
อ่ะข้างหลังพูดอะไรไม่รู้แต่ว่าไปดูโฆษณาก่อนไป let's go มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ID ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินครับพี่
แล้วอันนี้ ชื่อเรย์ใช่ไหมครับ
ชื่อบัวครับ
บัวอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ
แล้วบัวมีหวานใจหรือยังครับบัว
มีคนคุยครับ
อ๋อมีคนคุยแต่ไม่ได้เป็นแฟนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เท่านั้นก็มากเกินพอแล้วครับอันนี้สเปคในใจเป็นแบบไหนครับบัว
ชอบคนรวยครับ
เฮ้ยเลโก้
อ๋อ บัวขึ้นหลังเรามาดีกว่าพวกนี้มันเลื้อนขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเจอพี่ดีกว่าเฮ้ยเจอพี่
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมายุ่งกับกูเป็นไงเรารวยป่ะบัวน้องบัวพี่รวยป่ะ หนูบอกหนูชอบคนรวยไม่ใช่เหรอพี่ก็รวยอ่ะพี่มีรถด้วยเห็นป่ะเนี่ย
I'm so rich.
เฮ้ยพี่
อะไรครับ
สเปคด้วยอ่ะ
เฮ้ยใครตามมาวะมีคนตามน้องบัวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหนูขอนึกก่อนพี่หนูเคยได้ยินเสียงพี่ที่ไหนอ่ะ
ที่รักไงจ๊ะพูดมาสิ แล้วสเปคน้องบัวเนี่ยนอกจากคนรวยเอ้ยคนรวยที่หนูว่าเนี่ยมันต้องใส่เครื่องแต่งกายอะไรครับ
ชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่า
เมื่อกี้หนูบอกชอบคนรวย
พูดเล่นแต่รวยก็ดี
รวยก็ดีอ่ะสมมุติว่าเอารวยก่อนถ้ารวยเนี่ยรวยใน
<chuckles>
Roblox หรือรวยในชีวิตจริงจ๊ะ
ทั้งคู่เลยก็ได้ <chuckles>
อ่ะงั้นพี่ผ่านแล้วตอนนั้นอะแล้วถ้าเป็นใน Roblox อะหนูอยากให้พี่แต่งตัวเป็นยังไงถ้าหนูแบบว่าพี่กับหนูจะเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยพี่จะต้องแต่งตัวใน Roblox ยังไง
ไม่รู้ครับแล้วแต่สไตล์พี่เลยเพราะหนูไม่บังคับอยู่แล้ว
อ๋อก็คือตามสไตล์ของพี่เลย
ใช่ครับเรื้อนๆก็ได้ <chuckles>
พี่แต่งตัวเป็นผู้ดีมาหานะเป็นไงผู้ดีปะ
โอ้ยชอบเลยครับแบบนี้
ใช่ป่ะเฮ้ยเห็นป่ะพี่ผ่านสเปคหนูแล้วเราต้องใส่วงใส่วอล์กอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้องใส่วอล์กใช่ไหมวอล์กมันแพงอะเนาะใช่ไหมหนูไปซื้อมาเหรอ
ไม่ต้อง ใช่ไม่รู้ครับหนูขโมยแม่มา
หนูไปขโมยแม่มาแม่ใส่วอล์กเหรอแล้วถ้าพี่จะจีบนี่พี่ก็คือต้องทำตัวให้รวยก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับโอ้พี่ <chuckles>
อันนี้พอจะจีบน้องบัวยังครับสวยๆหรือว่าน้องบัวจะสลับร่างกับพี่อะ
พี่สลับร่างได้ด้วยเหรอโอ้ เดี๋ยวนะ
<laughs> นอกจากรวยนิสัยเข้ากันได้ไอ้เข้ากันได้ที่ว่านี่คือมันจะต้องเข้ากันยังไงครับ
ก็อยู่ด้วยแล้วสบายใจก็โอเคแล้วครับ
แล้วถ้าหนูอยู่กับพี่หนูคิดว่าหนูจะสบายใจไหม
อันนี้ต้องลองก่อนอะไรงั้นอ่ะ
โอ้ยต้องลองก่อนอันนี้คือหนูชวนนะครับเนี่ยถ้าใช้คำว่าลองก่อนอันนี้คือเชื้อเชิญเหรอครับคุณบัว
<chuckles> <chuckles> นิดหน่อยค่ะ
อ๋อนิดหน่อยเอ้ยนิดหน่อยนะแสดงว่าชวน
<chuckles> เดี๋ยวค่ะพี่คุ้นมากเลยอ่ะพี่
เชื่อพี่ดิถ้าพี่บอกไปหนูก็อ๋อ
ไหนพี่ลองพูด
พี่ยังบอกตอนนี้ไม่ได้น้องบัว
โอเคครับเป็นความลับใช่ไหม
เป็นความลับแบบสุดยอดเลยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเรา
โอเคครับ
เข้ากันเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยบอก
<chuckles>
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะน้องบัวน้องบัวพูดจุ๊บมวยให้ฟังได้ไหมครับ
จุ๊บมั่ว <chuckles>
น้องบัวครับน้องบัวน้องบัวชอบคนเลื้อนๆไหมครับ
เออบัวก็เลื้อนครับจริงๆอ่ะ <chuckles>
เลื้อนยังไงอ่ะ
เลื้อนไปทั่วเลยครับ
เอางี้เดี๋ยวพี่จะเดินลงไปตรงนั้นแล้วน้องบัวด่ามันเลยนะโอเคป่ะ
พี่
เอาเลื้อนไงเลื้อนไงไปลุยน้องบัวน้องบัวพูดแบบนี้
เฮ้ยพี่หนูไม่กล้าหนูไม่กล้าหนูกลัวโดน
ไม่โดนน้องบัวพูดมาบอกว่าเฮ้ยหัวแดงตายไปลุย
หัวแดงตาย
<laughs> เดี๋ยวใหม่นะเดี๋ยวใหม่นะ
ก็จะให้หนูพูดนะ
บอกว่าไอ้สูทขาวเฟี้ยวเหรอมึงอ่ะ
สูทขาวเฟี้ยวมากเหรอ
นี่ไอ้กระโปรงชมพูอ่ะสวยตายอะไรอีกพูดอย่างนี้นะ
กระโปรงชมพูอ่ะสวยตายอะไรอีก
โอ้โหมาได้โอ้โห
เอางี้มึงอ้วนเท่ากูเปล่าถ้ามึงอ้วนเท่ากูค่อยมาพูด
โอ้ยอ้วน
มึงจำไว้นะ
ไอ้อ้วนซึม
ถ่ายรูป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 
เฮ้ยตอนถ่ายรูปอะพูดประโยคเด็ดๆให้ฟังหน่อยดิ
ผมอยู่เยอรมันอ่ะผมพูดไทยไม่เป็นอ่ะ
อ่ะงั้นพูดเยอรมันมาเลย
แป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน
มันหยาบคายนะเอาไหม
เฮ้ยเพื่อนมึงออกไปดิโอ้โหมึงดิ
ไม่ด่าเขาเฮ้ยใจเย็น
ขึ้นหลังรถมาขึ้นหลังรถมาขึ้นหลังรถมาอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวจะพาเหินเดี๋ยวจะพาเหิน
เงี้ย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 
มันเหินมันเหิน แล้วเราก็สลัดมันออกยังไงล่ะงั้นตอนนี้พี่ก็จะฝากบอกไปถึงคนที่กำลังคุยกับหนูอยู่นะว่ากูเจ๋งกว่า
ครับ
เชื่อพี่ดิถ้าเขาดูอยู่เขาก็น่าจะพูดประมาณเนี้ย
พี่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 
เปล่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องๆยาว
พี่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 
เออกูรู้ว่ากูเป็นพี่แต่ว่าจะเพิ่งเรียกกูได้ไหมอ่ะ I don't if you know they can live in Tokyo
พี่
เฮ้ยกูดับรถไม่ได้กูดับเครื่องไม่ได้
พี่พี่พี่ใจเย็นๆพี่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 
กูเย็นสุดแล้วแต่เครื่องกูมันร้อนเลยน้อง
ดับเครื่องดับเครื่องพี่
ดับไม่ได้กูแจหัก
กูอยากตูดมึง
โอ้ยไอ้นี่ป่าเถื่อนจัด
เฮ้ยทำไมมันลอยได้อะเกมไม่สมจริง
เกมไม่สมจริงว่าเกมเลโก้ถึงคราวที่พี่จะบอกหนูแล้วว่าพี่คือใคร
พี่คือใคร
พี่คือแฟนคนหนึ่งไงจ๊ะเจ๊
<laughs>
ตอนนี้พี่อัดคลิปอยู่
หนูจะดังปะเนี่ย
หนูพี่จะให้หนูพูด5วิกับแฟนคลับพี่1 2พูด
หนูโสดค่ะ
เอ้าโสดแล้วคนคุยที่หนูบอกว่าคุยอยู่อะ
หนูรู้แล้วหนูจะพูดอะไร
พูดว่า
หนูรับเติมเกมนะคะจุ๊บมั่ว
รับเติมเกย์เลยเหรออ๋อหนูชอบเกย์เอ้ยหนูมันแหกขาอย่างงี้ใส่พี่หนูรับเติมเกย์แน่นอน
อุ้ย ใช่ค่ะหนูรับเติมเกม
รับเติมเกมเกมอะไรบ้างอะครับ
ก็ Free Fire RoV Roblox บาบาเต็มไปหมดเลยครับ
อยากมีแฟนเป็นเจ้าของร้านนะครับ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะครับ
ร้านเติมเกมพอแล้วครับเอาอันนี้สั้นๆเลยคำถามสุดท้ายแล้วของวันนี้แล้วถ้าสมมติว่าแบบว่าอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่แบบไม่ได้มาอัดคลิปอย่างเงี้ยพี่มาจีบหนูอะได้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
สัก8ครับ
เฮ้ยแล้ว2อะ
2ก็ต้องลองดูอีกทีก่อนนี่
อ๋อ1คือลองดูอีกทีกับอีก1คือครบเลย <laughs>
ใช่ <laughs>
สวัสดีครับฟอฟฟี่บันนี่ฮัลโหล
อะไรนะ
เธอเป็น creepy girl เหรอ
ไม่รู้อะ
เสียงเธอน่ารักมากเลยอ่ะ เธออย่าปิดไมค์ดิ เธอชอบนั่งรถป่ะเธอชอบนั่งรถป่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด รถอะไรอะ
รถแรง
ไม่รู้อะไม่ชอบนั่งรถเร็วๆอะ
ๆมาอันนี้ไม่เร็วอันนี้สูงเธอขึ้นมาเธอชอบเหินเหินไหมแบบไพ่นี่เรามีรถ
อันนี้คือรถเหรอ เอ้าทำไมมีรถอะ
เสกมาจากใจเธอ
เป็นโดเรมอนปะเนี่ย
ต่างกันตรงที่เขามีกระเป๋าอะควักของจากกระเป๋าแต่เรามีตูดอะเราควักของจากตูด
ล้างยัง
ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยรถเหม็นๆเนี่ยอันนี้เราชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิงแล้วคุณชื่ออะไร
ชื่อว่า Nice
ไนท์
ใช่นิ้งไนท์นิ้ง
มิงมิงมอม้า
มิง มิง มิง
ใช่
เฮ้ยจริงๆเราชื่อไอซ์มิงไอซ์เข้ากว่าปะอยากไปแบบว่าที่ที่แบบว่าไม่มีคนอื่นไปได้ไหมในจุดพักใจนะ
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ดีโอ้โหนี่มันระดับอะไรแล้วมิงอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้21ไม่รู้อ่ะไม่มี
โอเคพี่พาออกมาข้างนอกแล้วมิง
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
บอกว่าแล้วจะตกใจนะพี่26
โอ้
เป็นไงเนี่ยวิวตรงเนี้ยไม่มีใครได้ขึ้นมาเนี่ย
มันปีนขึ้นมาไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้มันจะต้องแบบมันจะต้องหน้าตาดีก่อนนะครับน้องมิงมันถึงจะแบบออกมาได้
เอาดีๆ
จริงๆแล้วน้องมิงแบบแล้วน้องมิงคิดว่าน้องมิงหน้าตาดีไหมครับ
ก็ถ้าออกมาได้ก็ต้องหน้าตาดีแหละ
เฮ้ยแน่นอนดิจ๊ะ ชอบผู้ชายใน Roblox ที่แบบแต่งตัวประมาณไหนครับมิง
ได้หมดอ่ะ
ชอบเลื้อนๆหรือว่าชอบดีๆชอบคนแต่งตัวรวยๆไหม
ไม่รู้จะ ไม่ชอบคนเลือน ไม่รู้ยังไงก็ได้อ่ะ
ขอแค่ไม่เลื้อนน่ะเหรอ
ใช่เพราะว่ารำคาญ
อ๋อคือแต่งตัวเลื้อนคือกลายเป็นรำคาญเลยแล้วอย่างนี้คือเลื้อนไหมครับน้องมิงนี่
ไม่นะ
แล้วแบบนี้ชอบไหมครับ
บินอันนี้คืออะไรอ่ะขนขาเหรอ
ใช่ๆขนขาอันนี้คือสาขาย่อย
แปลกๆนะ ภาษาคาราเกะตรงไหน
สาขาหลักก็ขึ้นมาหน่อย
หัวเข่าเหรอ
ใช่ๆ <laughs> น้องมิงครับน้องมิงอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะน้องมิงพูดจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ต้องเก็บไว้ให้คนสำคัญ
จุ๊บมั่วก็ได้ไม่ต้องน่ารักอ่ะ
ถูกมาก
<laughs> ก็แสดงว่าพี่สำคัญแล้วใช่ไหมล่ะ
ออกแนวต้องชอบ
<laughs> น้องมิงอยากลองสลับร่างกับพี่ไหม
คืออะไรอ่ะเป็นสาวร่างโตไปแล้วอ่ะ
ใช่ของพี่กลายเป็นสาวร่างโตเลยน้องมิงอยากให้พี่แต่งตัวเป็นสาวไหมครับ
ไหนไหนเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยแล้วชอบไหมล่ะจ๊ะชมน่ารักเฉยเลยแล้วหนูรู้ป่าวว่าถ้าแบบจะแต่งตัวน่ารักแต่ต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หนูก็แค่พิมพ์ WKC ในช่องค้นหาแล้วก็ search เป็น map แล้วหนูก็เข้า map WKC OUTFIT DESIGN ไงมันก็จะแบบว่าแต่งตัวน่ารักแบบนี้ได้เยอะมา ก
อ๋อพี่มาแต่งตัวได้เหรอ
ใช่แล้วมันเป็นแบบแต่งตัวที่ตึงด้วยนะราคาถูกด้วยหนูหัวขาดแขนด้วนเหรอหนูเป็นสายแบบหัวขาดแขนด้วนเหรอ
ไม่ใช่แขนด้วยขาด้วย
อ๋อขา หนูอยากให้พี่แบบหัวขาดขาด้วนได้ไหม
แล้วแต่
อยากแบบแต่งตัวตามหนูคือแบบว่าชอบหนูอะ
ว่าไป
ว่าไปเอาเขินเหรอ น้องมิ้งรู้หรือเปล่าพี่สามารถล็อกให้น้องมิ้งอยู่ตรงนี้ได้ตลอดกาล น้องมิ้งเล่นสไลเดอร์ทำไมพี่มีวิธีการที่ทำให้น้องมิ้งแบบร่วงได้ไวที่สุดด้วยนะ
ทำไม
น้องมิ้ง
ในป่านี้มีงูด้วยเหรอ
พี่ให้เวลา5 วิพูดอะไรก็ได้กับเด็กที่กำลังดูอยู่อะ
กินข้าวให้อร่อย
จบแล้วอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชอบคลิปนี้กันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากเจอกันอ้อม